สวัสดีครับ ผมนพพินิจนะฮะ ก็จาก AppDisqus Review นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ review เจ้าตัวนี้ฮะ Lenovo a269i นะฮะ smartphone Android ราคาจิ๋วตัวจิ๋วที่สุดของทาง Lenovo นะครับ ก็จะมาวิจารณ์ว่าการใช้งานมันเป็นอย่างไรนะ ตัวนี้จิ๋วทั้งเรื่องของขนาดหน้าจอนะฮะ ออกมาอยู่ที่ 3.5 นิ้ว เดี๋ยวนี้จิ๋วแล้วนะครับ 3.5 นิ้วนะฮะ แล้วก็ราคาด้วยจิ๋วอยู่ที่ราคาเปิดตัวออกมานะครับ 2,190 บาท แต่ว่าปัจจุบันปรับลดลงมาเหลือประมาณ 1,990 บาทนะครับ ก็ลดลงมา 200 ให้มันดูไม่ถึง 2,000 ให้มันดูน่าซื้อขึ้นนะฮะ ก็ประสิทธิภาพโดยรวมนะครับ ก็บอกกันก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะฮะ ค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับผมนะ ผิดหวังตรงไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ เรามาเริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกนะฮะ ตัวเครื่อง Lenovo นะครับ ออกแบบออกมาค่อนข้างดี แล้วก็ใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีใน Android ระดับล่างของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็สร้างชื่อมาตั้งแต่ปีที่แล้วตระกูล A3 นะครับ A369i อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถ ออกแบบตัวเครื่องนะฮะดูแน่นหนาแล้วก็จับกระชับมือดูมั่นใจดีนะครับ ถึงจะราคาถูกนะฮะแต่ว่าเก็บงานเรียบร้อยนะครับ จับดูก็จะรู้สึกได้นะฮะเรื่องของหน้าจอนะครับมาพร้อมความละเอียด320 พิกเซลคูณ 480 นะครับ ก็มาตรฐานของเครื่อง smartphone Android ราคาประหยัดนะครับ มุมมองโอเคครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะฮะ แสงสีค่อนข้างชัดเจน แล้วก็นี่ครับ ความไหลลื่นอยู่ในระดับที่ผมพอใจได้เลยนะฮะ เรื่องของการใช้งาน อ้าว แล้วคุณนบผิดหวังตรงไหนใช่ไหมครับ บอกเลยแล้วกันนะฮะ เรื่องของหน่วยความจำครับ หน่วยความจำของเจ้า Lenovo 269i มีปัญหาค่อนข้างมาก มากถึงขนาดที่เรียกว่า มันเป็นการยากเลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจในการใช้งาน smartphone นะครับ เพราะว่า smartphone อย่างตัวราคาประหยัดเนี่ยมันน่าจะเป็นตลาดสำหรับผู้ที่เริ่มใช้ Android ถูกไหมฮะ ไม่ใช่เริ่มใช้ Android สิ เริ่มใช้เปลี่ยนจาก feature phone มาใช้เป็น smartphone ได้ไหมครับ แต่ว่าด้วยหน่วยความจำที่เขาให้มาเนี่ย 512 เมกะไบต์เนี่ย เหลือใช้งานจริงไม่เท่าไหร่เองครับ แล้วก็เกิดปัญหาในการใช้งานเลยนะฮะตั้งแต่เปิดเครื่องเลยคือแค่แอปพลิเคชันที่อยู่ภายในเครื่องเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะฮะ แค่อัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเนี่ยครับ เครื่องจะแจ้งเลยว่าหน่วยความจำไม่เพียงพอในการอัปเดต มันรุนแรงขนาดนั้นเลยนะฮะ มันทำให้ตีบตันในการใช้งานในขั้นตอนต่อๆไปเลยนะครับ ผมพยายามเข้าไปแก้ไขโดยการเข้าไปตั้งค่านะครับ หาแอปพลิเคชันที่สามารถลบได้มันช่วยอะไรแทบไม่ได้เลยนะ เพราะว่าแอปที่เขาฝังอยู่ภายในเครื่องเนี่ย มันเป็นแอปในระบบเลย ซึ่งเราไม่สามารถไปจัดการอะไรกับมันได้ และที่สำคัญคือตัวนี้ มันมาพร้อมกับ Android ที่เป็นเวอร์ชัน ไม่ใช่อัปเดตด้วยฮะ เป็นเวอร์ชัน 2.3.6 ฉะนั้นการพึ่งพาตัวเองในระบบของมันเองเนี่ยจึงยิ่งด้อยลงไปอีกนะครับ ถ้าเกิดเป็น Android เวอร์ชันสูงยังสามารถปิดแอปพลิเคชันที่เราไม่ใช้งานได้ใช่ไหมฮะ คือตัวนี้ค่อนข้างจะตันเลยแหละครับว่าแล้วเราจะใช้งานยังไงต่อไปนะฮะ มีวิธีเดียวที่พอจะใช้งานได้คือไม่อัปเดตแอปใดๆนะครับติดตั้งแอปที่เราจะใช้ลงไปก่อน นะฮะแล้วค่อยมาอัปเดตแอประบบในภายหลังปัญหาคือคุณก็จะไม่ได้ใช้แอประบบที่เป็นตัวใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Google Drive นะครับหรือพวก Google Play คือ Google Play เนี่ยมันไม่ใหม่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่าแบบนี้เลยนะฮะหน้าตาแบบย้อนยุคกันเลยทีเดียวเนี่ยอย่าง YouTube เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูแล้วกัน อย่างแอป YouTube เนี่ย ผมจะอัปเดตสมมติผมกดอัปเดตนะฮะ เครื่องจะแจ้งปัญหาเลยนี่คือผมยังไม่ได้ลงแอปใดๆเพิ่มเติมนะครับนี่ครับข้อผิดพลาดนะฮะมีเนื้อที่ในอุปกรณ์ไม่เพียงพอถามว่าผมใส่การ์ดไปยังใส่ได้แล้วครับแต่ว่าผมหาแอปที่มันย้ายลง Memory Card ไม่ได้นะฮะฉะนั้นแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่ในเครื่องมันล้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอปนี่ครับ Norton Mobile นะฮะคือเป็นความตั้งใจดีในการใส่ Skype ลงมานะครับใส่แอปต่างๆลงมานะครับแต่มันทำให้ตอนนี้ หน่วยความจำไม่เพียงพอในการใช้งาน นะฮะก็ไม่อยากจะพูดถึงในเรื่องของต่อไปว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าค่อนข้างจะมีปัญหามากซึ่งตัวนี้ถ้าเกิด Lenovo ไม่แก้ไขนะครับรุ่นนี้ผมอยากให้บอกผ่านไปเลยนะฮะแล้วก็ไปจับถ้าเกิดชอบ Lenovo ชอบสินค้าเขาผมแนะนำ 369i นะครับซึ่งเพิ่มราคาอีกเพียง 1,000 บาทนะแต่ชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะฮะอันนั้นคือเป็น smartphone Android ราคาล่างที่ยกให้ยอดเยี่ยมเลยนะปีที่แล้ว top five เลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับไม่แนะนำนะฮะก็มองข้ามไปแต่สำหรับคนที่ซื้อมาแล้ว ก็ลองหาวิธีการดูฮะรีเซ็ตเครื่องนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปติดตั้งอัปเดตแอปใดๆที่เราไม่ใช้อัปเดตเฉพาะแอปที่เราใช้งานเท่านั้นนะฮะเป็นการช่วยเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานนิดนึงก็พอจะดิ้นรนไปได้อยู่นะฮะ ทีนี้เรื่องของประสิทธิภาพนะครับสำหรับคนเอ้ยฉันไม่แคร์นะฮะก็ จะแค่ดูหนังฟังเพลงถามว่าปัจจุบันซื้อมาเปิดกล่องเปิดเล่นลง อัปเดตแค่แอปในเครื่องใช้งานได้แค่ไหนผมก็ต้องบอกว่ามันก็ยอดเยี่ยมนะครับ ในมุมนึงนะฮะในเรื่องของเสียงก่อนแล้วกันนะครับผมจะลองเปิดเพลงดูนะฮะ ซึ่งแอปในเครื่องเนี่ยค่อนข้างครบนะครับก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ นี่ฮะเสียงลำโพงเยี่ยมครับ นะฮะนี่เปิดสุดอย่างนี่ยังไม่สุดนะฮะ ออกแบบดีครับไม่ว่าคุณจะวางหงายหรือวางคว่ำนะฮะเสียงค่อนข้างดังครับ ครับแล้วเสียงค่อนข้างมีคุณภาพด้วยนะทำเป็นเล่นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของลำโพง นะฮะ โอเคแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพการเล่นหนังล่ะนะครับ CPU Dual Core ตัวนี้เอาไหวไหมผมก็ลองลงคลิป720p ลงไปดูนะครับนี่ครับตัวเล่นหนังนะฮะ คู่นะครับโอเคนี่ครับ ลองเปิดกันดูเลยดีกว่านะฮะ นี่ครับ เล่นได้เลยครับ เล่นได้เรียกว่าดูหนังระดับ ความละเอียดเกินหน้าจอมันได้สบายๆเลยนะฮะ ประมาณนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็ทั้งภาพ หนังแล้วก็เพลงเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะฮะทีนี้ลองมาดูเรื่องของ ประสิทธิภาพในเรื่องการเข้าเว็บเบราว์เซอร์ดูนะครับ เมื่อทดสอบการเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะฮะปัญหาเรื่องพื้นที่การทำงานก็ตามมาอีกเลยครับเพราะว่า a269i เนี่ยมีพื้นที่ในการทำงานให้เราทั้ง ROM และแรมเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเปิดแอปพลิเคชันหรือคุณจะทำงานสิ่งใดก็ตามที่เครื่องมันต้องการพื้นที่ในการขยับตัวสักเล็กน้อยเนี่ยนะฮะ เรื่องของพื้นที่การทำงานมันก็จะตามเรามาอย่างนี้นะครับก็อย่างนี้เลยฮะเขาก็จะบอกเราว่าหน่วยความจำของโทรศัพท์นั้นน่ะเต็ม นะครับโปรดลดโปรแกรมหรือปิดแอปหรือโปรดลบไฟล์ที่เราไม่ใช้ทิ้งไปนะครับเราจะได้มีพื้นที่ในการขยับตัวในการทำงานหน่อยนึงนะครับทีนี้ผมกดตกลงเข้าไปเลยนะฮะมันก็จะพาไปหน้าจัดการแอปพลิเคชันนะครับอย่างเช่น Skype เนี่ยนะครับผมไม่ได้ใช้ใช่ไหม หนทางรอดของคนใช้ A269i คือต้องถอนการติดตั้งนี่ครับถอนการติดตั้งอัปเดตถอนไปเลยครับเพราะเราไม่ใช้ก็ไม่ต้องไปอัปเดตแล้ววันหลังก็ไม่ต้องไปกดอัปเดตมันนะครับถอนออกมาเราจะได้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาในการทำงานนิดนึงนะฮะ แต่ปัญหาของมันเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เนี่ยครับ แอปส่วนใหญ่เนี่ยที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยบางทีนะฮะใจเราเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ Norton Mobile Security เนี่ยนะครับเราถอนการอัปเดตได้อะไรได้นะฮะแต่เราถอนการติดตั้งมันไม่ได้ นะฮะเราไม่ได้ใช้แต่ต้องเสียพื้นที่ให้กับมันไปในเครื่องที่มีความจำน้อยๆแบบนี้มันก็เป็นอุปสรรคนะครับ แต่พอเราหลุดอุปสรรคของเรื่องหน่วยความจำมาแล้วนะฮะมามองที่เรื่องของประสิทธิภาพนะครับก็อย่างที่เห็นครับหน้าจอนะฮะการอ่านเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะประสิทธิภาพในการทำงานนี่ผมเรียกว่าเพียงพอนะกับราคา 2,000 บาทกับแบรนด์ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ครับมันถือว่า เขาทำ ROM ออกมาได้ค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็รีดประสิทธิภาพเครื่องได้ค่อนข้างดีแต่ปัญหาในเรื่องของฮาร์ดแวร์มันแก้ไม่ได้นะฮะ แรมและ ROM เนี่ยจำกัดมากๆแล้วพลาดตรงที่ไปใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปในระบบเยอะ สรุปรวมสำหรับ Lenovo A269i นะฮะก็เป็น Android Smartphone ตัวเล็กนะฮะที่ขาดความสมดุลในตัวเองนะครับก็เด่นในเรื่องของประสิทธิภาพบนราคาประมาณนี้นะครับแต่ขาดในเรื่องของฮาร์ดแวร์ที่ไม่เพียงพอในการใช้งานในปัจจุบันนี้นะครับบางอย่างที่ drop ลงไปอย่างเช่นเป็น Android 2.3 นะครับทำให้แอปพลิเคชันบางตัวที่จำเป็นต้องใช้ Android 4 ขึ้นไปก็จะใช้งานไม่ได้ข้อหนึ่งแล้วนะฮะ2ก็คือเรื่องของหน่วยความจำนะฮะแรมนะฮะค่อนข้างจำกัดใช้งานยากนะครับ ยิ่งถ้าเกิดใครมาจับ Android ครั้งแรกนะฮะอาจจะยิ่งงงไปเลย หรืออาจจะไม่งงเลย เพราะว่าไม่อัปเดตไม่อะไรเลยก็ใช้บานๆไปอย่างนั้นก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่อันนั้นก็อาจจะเป็นกลุ่มตลาดที่ถูกต้องนะครับ ก็คือหยิบแล้วฉันใช้เลยนะครับ ประสิทธิภาพพอแล้วตอนนั้นนะครับ ก็ฟังเพลงนะฮะเสียงลำโพงค่อนข้างดีเสียงหูฟังที่แถมมาก็ปกติครับ เดี๋ยวผมแกะในกล่องให้ดูนะครับ ว่าเขามีอะไรมาบ้างนะฮะนี่คือกล่องของ Lenovo นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากถึง Lenovo คือเรื่องของนี่ฮะสเปคข้างกล่องนะครับ ระบุละเอียดกว่านี้นิดนึงได้ไหมฮะมันน้อยไปนะฮะหลาย ๆ รุ่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ทีนี้หูฟังก็จะแถมมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ทั่วไปเลยนะฮะ มีคลิปนี่จริงๆแล้วเน้นไปทาง small talk มากกว่าเอามาฟังเพลงนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือครับ เล่มหนาใช้ได้นะฮะ หลายเล่มเลยทีเดียวนะฮะ หลายภาษาใบรับประกันนะครับ นะฮะ แล้วก็ที่ครับ USB นะครับ ใช้ให้สายไฟค่อนข้างเส้นใหญ่ฮะ ไม่งกนะครับ ไม่งกอะแดปเตอร์สวยดีครับ ประมาณนี้ดูมั่นใจดีเนี่ยในกล่องจะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะเขาไม่มีอะไรกว่านี้แล้วนะครับ 1,990 บาทนะครับ ประสิทธิภาพการทำงานดี ผมยกให้ดีนะ ถ้าเกิดเทียบกับราคานะครับ แต่ใช้งานยากนะฮะ จากหน่วยความจำน้อย แรมน้อยนะครับ อาจจะต้อง ถ้าคนจะใช้ได้คุ้มอ่ะต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่อึดมาก 1,300 มิลลิแอมมาใช้กันข้ามวันข้ามคืน 2-3 วันนะแบตไม่หมดแน่นอนนะครับ แล้วก็ 2 ซิมนะฮะ แต่ 3G รับได้คลื่นเดียวคือ 2001 นะครับ สามารถแชร์ Wi-Fi ได้ครับ แล้วก็ ยังมีเรื่องของรูปถ่ายใช่ไหมฮะ แต่ว่าต้องแนบไปในบทความใน เว็บ AppDisqus นะครับสำหรับคลิปวิจารณ์เจ้า Lenovo A269i นะฮะ ก็จะฝากไว้ประมาณนี้นิดหนึ่งคำแนะนำสุดท้ายนะครับ ขยับงบนิดนึงฮะ ไปจับ A369i สวรรค์โปรดครับ <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ